ตอนนี้ก็ได้มาปูนเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เฮาได้ได้ทุบได้เจาะไปก็เฮิงเติบเนาะ <laughs> ก็สิได้พี่น้องป้าใช้เวลาก็ค่อนข้างจะโดนนะพอสมควรเนาะ ตอนนี้กำลังอ่ามาปูนไว้พี่น้องก็สิได้เอากระเบื้อง อ่าหรือว่าเอาตะกะโลบ้านเฮาพี่น้องใส่เนาะ <laughs> เพิ่นว่าให้เอาสีขาวเบิดก็เลยตัวนั้นอยู่แจพี่น้องตัวเดียวฮะเลยใส่ก็บ่อยากปานใดเนาะ งานต่อเติมครับอันนี้ก็ห้องน้ำเนาะห้องน้ำมาต่อเติม ต่อเติมห้องน้ำพี่น้องก็บ่หลายพี่น้องอ่า สองพันเนาะ
เออเออ
สองพันบาทบ่หลายพี่น้องก็มาต่อเติมมาสองมื้อสองมื้อละมื้อนี้ก็ว่าสิมา
มาสำเร็จเลย
มื้อนี้ว่าสิมาปิดงานพี่น้องมื้อนี้มาปิดงานเนาะจักขูดหยังเนาะขูดกว่าก่อนขูดหาเลขบ่ <laughs>
ถูกต้องเลยถูกนั้น
คือว่าขูดหาเลข
ถูกถูกงามนี่
อ่า
มันคิดนะ
สวัสดีเด้อสบายดีทุกคนเนาะมามื้อสุดท้ายพี่น้องก็หาจะให้มันแล้วเนาะเพราะว่าเราก็มาสองมื้อแล้วอืมค่อยเฮ็ดไปเนาะเพราะว่างานก็บ่หลายช่วงนี้ผู้ใดมีกองมีงานก็อ่าแชตมาบอกหน่อยเด้อมีงานทางใดก็พี่น้องมางานเอาไว้ตอนอ่าปูเรียบร้อยแล้วก็หยาดหยอดแนวเนาะเฮามากะ
เออ
ตอนจบเนาะพี่น้องก็ติดตามไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวออกจากคลิปเนาะตอนนี้เรากำลังเร่งอยู่กำลังสิเหลือแต่อยู่พื้นพี่น้องทางข้างทางข้างก็เรียบร้อยหมดแล้วทางข้างอิหยังก็กระเบื้องจักสีหยังสียาเพิ่นว่าเจ้าของเรือนเพิ่นว่า
เออ
ใส่โลดเพิ่นว่า
เออ
ใส่ให้มันเต็มสีสลับซับกันไปพี่น้องหมดละแต่ละสีบ่คือกันจักสีเนาะ
เจ้าของเฮือนเจ้าได้พักเป็นอะไรต้องบอกเป็น
เจ้าของเรือนเพิ่นว่าเอาโลดให้มันเต็มก็พอแล้ว
อืม
เพิ่นหาเก็บมาใส่กระเบื้องกันนะ
เออ
อ่าโอเค ติดตามอ่าไปเรื่อยๆพี่น้องอย่าพอออกจากคลิปเนาะอ่าตอนนี้กำลังก่อไปใกล้แล้วพี่น้องเหลืออยู่สามแผ่นปลายเนาะ
เออ
สามแผ่นปลายพี่น้องก็น่าจะเสร็จสิ้นตอนนี้กำลังโอ้โอ้เสียดายตัวขาวเนาะโอ้
อืม
ลืม
เอาตัวแดงนี่ใช่ไหมน้ำ
เดี๋ยวคนละสีกันเลยเนาะ
อืม
สีบ่ได้แล้วบัดนี้
โยกบ่ได้แล้วติดเลยยาเลย
เอาว่ามันยังหลายเลยใช่
ตัวเขานี่เด้อมาที่ห้องน้ำโคนานะครับกวดบุกกะโลซะก่อน
พี่น้องโอ้ทีมงานเราสูบยาตัวตัวอีกทีมงาน
อยู่มันไทยอย่างนี้
<laughs>
ใช่ก็รู้
สองคนพี่น้องก็รับจ็อบพี่น้องครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวถ่ายตอนจบเนาะใส่ยาโรแนวก็น่าจะเสร็จสิ้นเดี๋ยวกำลังบำรุงสีคนละสีเลยกับเบื้องกันเลยโอ้คนละลายเลยคนละเรียง
อืม
ตัวลุ่มนี่สลับกันตัวเทิงก็สลับกันพอดีงามเนาะนี่พี่มันมันกว้างเนี่ยออกมาพี่เนาะกว้าง
อืม
พี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องจักใส่แล้วไปใส่เลย
เฮ้ย
จักยามใส่เพิ่นนะคิดว่าไปโดดน้ำซะดอกฮ้อนแห้งไปโดดน้ำบ่อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องสำหรับพี่นี่ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะอ่าไปแล้วเด้อพี่น้อง
ได้เนาะได้ได้ป้า
จักแล้ว
มันสีอันซับกันโพดเนาะจักเบิ่งบ่ <laughs> สีสลับกันโพด
เดี๋ยวเก่าก็ผมไม่นะ
อืมบ่สีตะกะโลก็เบิ่งกว่าซับกันเลยสามอย่างเลยผู้
ใส่โถเดี๋ยวผู้ทีน่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วขอบคุณขอบคุณเนาะทุกคนที่เข้าเบิ่งเนาะไปเลยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวพี่เพลงนี่เลยไง
เบิ่งอันเดียวป่ะเบิ่งนั่นละ
มันจักได้ค่อยคันมันนั้นเห็นพอแล้วค่อยอยู่จักกับว่ามันเพมันเป็นพอแล้ว
อืม